เจ้าสัวเปรมชัยนี่ก็ป่วยสารพัดโรคเลยมากกว่า ทักษิณอีก โรคเลิกก็ลุมไล่โรคก็หลายโรคนะ นะครับเขาก็ยังนอนนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์นอนเรือนจำก็เหลือคุณทักษิณคนเดียวแหละนะครับก็จะน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่ไม่ต้องนอน นะครับไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนเรือนจำนะฝากสมศักดิ์เทพสุทินนะนะครับไม่ต้องไปเอาใจลูกพี่อะไรต่างๆนายหยงนายใหญ่ตอนนี้หายหัวไปแล้วนะเวลาเพียงพล้ำนี่เงียบเลยไม่ค่อยออกงานเลยนะทักษิณช่วงนี้นายใหญ่ไปไหนเนี่ย นะฝากสมศักดิ์เทพสุทินนะอย่าเสียเวลากับเรื่องทักษิณเลย นะครับอย่าเสียเวลาเรื่องทักษิณนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องอะไร แพทยสภงสภาเขามีมติอะไรก็ยืนตามตามนั้นนะก็ลงโทษหมอไป หมอโรงพยาบาลตำรวจสองคนโรงพยาบาลราชทัณฑ์หนึ่งคนก็ตามนั้น เพราะผมได้คุยกับหมอมาหลายคนเขาบอกว่ามติแพทยสภาเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมแพทย์ มันเป็นเรื่องของหมอ นะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ยืนตามนั้นครับ นะครับนะเขาไม่มีการเห็นต่างหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะจริยจริยธรรมหมอหมอเขาดูแลกันเองรัฐมนตรีก็ นะแค่ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะลงโทษพักใบอนุญาต สามเดือนหกเดือนหรือไม่ หรือควรจะใช้วิธีการภาคทัณฑ์ นะครับขนาดหมอชันสูตรพลิกศพหมอผีที่ออกทีวีบ่อยๆผู้หญิงอ่ะ นะครับก็เคยโดนลงโทษทางด้านจริยธรรม ลองเข้าไปใน Google เนี่ยนะ นะหมอชันสูตรพลิกศพที่ชอบมาวิเคราะห์คดีแตงโม นะก็เคยลงโทษโดนลงโทษทางด้านจริยธรรม นะครับในคดีห้างทองไปดูนะครับเพราะฉะนั้น การลงโทษทางด้านจริยธรรมก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นบอกสมศักดิ์ นะบอกสมศักดิ์นะครับว่า นะ นะอย่าไปเสียเวลากับเรื่องทักษิณเลย นะป่วยจริงป่วยทิพย์เดี๋ยวศาลก็จัดจัดการเองเนี่ย ถ้าป่วยทิพย์ก็กลับไปติดคุกเหมือนเดิม นะครับไม่ต้องไปเอาใจลูกพี่อะไรต่างๆนายหยงนายใหญ่ตอนนี้หายหัวไปแล้วนะเวลาเพียงพล้ำนี่เงียบเลยไม่ค่อยออกงานเลยนะทักษิณช่วงนี้นายใหญ่ไปไหนเนี่ย ประกาศหานายใหญ่ นะครับ นะตอนนี้ก็กำลังเพียงพล้ำอยู่ไหนจะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองไหนจะโดนคดีที่ว่า ป่วยทิพย์ ป่วยวิกฤตหรือป่วยจริง ก็มีโอกาสในการที่จะกลับไปนอนคุก นะสูงครับผมบอกได้เลยโอกาสติดคุกสูงถึงแม้จะมีหลิวล้อ นะมีมีทนายความผู้ใหญ่อะไรต่างๆออกมาเชียร์มีนักกฎหมายออกมาเชียร์ไม่ติดคุกแพทยสภาก็แพทยสภาไป นะไม่เกี่ยวข้องกับศาล นะเอ่อทักษิณไปนอนเอ่อโรงพยาบาลก็คือนอนคุกติดคุกแล้วนะก็มีนักกฎหมายใหญ่ๆ นะสองท่านสามท่านขาประจำเดินสายออกทีวีก็ คอยเชียร์ทักษิณซึ่งคนเหล่านี้ก็ จะได้รับตำแหน่งในภายหลังล่าสุดเห็นบอกได้เป็นที่ปรึกษากันมาธิการอะไรต่างๆนะก็ได้ดิบได้ดีไป นะการเชียร์ผู้มีอำนาจ เราก็จะได้อำนาจ นะครับมีประโยชน์ก็ธรรมดาก็ว่ากันไปนะนักกฎหมายก็มีความเห็นต่างกันได้ ก็มีนักกฎหมายเชียร์ทักษิณอยู่สองสามคนเขาก็ได้ประโยชน์กันไป นะเขาก็บอกว่า นะศาลจำคุก นอนนอกคุกก็ได้มันมีระเบียบไปนอนอ่าโรงพยาบาลก็ได้นอนอยู่บ้านก็ได้ก็ว่ากันไปครับ นะก็อยากจะฝากนักกฎหมายทุกท่านนะครับ เวลาท่านให้ความเห็นนั้นท่านนึกถึงเห็นว่าประชาชนกันบ้าง คนยากคนจนคนอะไรต่างๆเนี่ย นะเวลาเขาติดคุกติดตารางเขานอนคุกกันหมดนะ เจ็บป่งเจ็บป่วยเขาก็นอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ขนาดเจ้าสัวเปรมชัยนะครับ เจ้าสัวเปรมชัยนี่ก็ป่วยสารพัดโรคเลยมากกว่า ทักษิณอีก นะครับสมัยคดีเสือดำเข้าไปล่าสัตว์ล่าเสือดำไก่ฟ้าอะไรต่างๆติดคุกเขาก็นอนราชทัณฑ์นะ เขาก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเหมือนกับทักษิณก็ร่ำรวยนะเจ้าของบริษัทใหญ่ก่อสร้าง นะนี่ล่าสุด นะครับก็เดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นนะครับ นะครับนะ นะครับนะเดินไม่ได้ก็ต้องนั่งรถเข็น นะครับก็ต้องนั่งรถเข็นก็ไปนะจะขอ วี ไอ พี จะจะขับรถไปเองนั่งรถเองตำรวจก็ไม่ยอมครับเขาบอกว่า ไม่ว่าจะรวยแค่ไหนเป็นเจ้าสัวก็ต้องนั่งรถตำรวจไปแล้วก็ไปไปศาลแล้วก็ไปคุกตอนนี้ก็ติดคุกอยู่นะ โรคเลิกก็ลุมไล่โรคก็หลายโรคนะ นะครับเขาก็ยังนอนนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์นอนเรือนจำก็เหลือคุณทักษิณคนเดียวแหละที่เป็นคนที่ว่าเอ็นเปื่อย เอ็นเปื่อยเอ็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะครับก็จะน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่ไม่ต้องนอน นะครับไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนเรือนจำไม่ต้องนอนโรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าก็ฝากฝากนักกฎหมายนะครับ นะครับที่ไปชี้ช่องอะไรบอกโอ้โหทักษิณนอนโรงพยาบาลมันก็คือการติดคุก นะ ผมก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับนักกฎหมายถ้าไหว้ได้กราบได้นะครับก็อยากจะฝากอยากจะกราบตีนเลย ก็ขอให้นักโทษทุกคนที่เจ็บป่วยให้ไปนอนชั้นสิบสี่ได้ไหมล่ะ นะได้ไหมครับถ้าทำได้ทุกคนเหมือนกับที่ท่านนักกฎหมายทั้งหลายเนี่ย นะครับที่ท่านแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็อยากจะให้บังคับใช้กันทุกคน นะท่านทนายผู้ใหญ่ท่านนักกฎหมายระดับสูงอะไรต่างๆเนี่ย ฝากด้วยทุกคนให้นอนเรือนจะนอนโรงพยาบาลได้เหมือนกันไหม ผมเชื่อว่าคนในคุกเนี่ยที่มีโรคร้ายแรงเต็มไปหมดมาลงมะเร็งโรคนั่นโรคนี่เอ็นเปื่อยเอ็นเน่าโรคหัวใจผมว่าเยอะนะ ยังไงไงให้เขาไปนอนโรงพยาบาลได้ไหมล่ะชั้นสิบสี่ นะครับและอีกเรื่องนะครับก็ฝากโรงพยาบาลตำรวจ ฝากผบตรนะครับเมื่อไหร่จะไปติดกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจสักทีครับ นะครับเผื่อเจ้าเจ้าท่านเจ้าสัวเปรมชัยหรือใครตะใครเผื่อจะมานอนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเขามานอนจริงไหม นะครับหรือว่าเขากลับบ้านไปแล้วหรือไปนอนบ้านหรือยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีนะครับ ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจติดกล้องหน่อยนะถ้าไม่มีกล้องถ้าไม่มีปัญญาติดกล้องเนี่ยก็รับบริจาคก็ได้นะฝากผบตรนะฮะไปดูหน่อยพอไม่มีกล้องเนี่ยคนเขาก็มองว่าเอ้ยดูมันไม่โปร่งใสนะ ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่มีหลักฐานหรือเปล่าก็ฝากนะ ฝากด้วยฝากด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ฝากนักกฎหมายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ช่วยเหลือคุณทักษิณปกป้องเนี่ย นะครับบางคนบอกโอ้อย่าไปจงเกลียดจงชังคุณทักษิณเลยไม่มีใครเกลียดคุณทักษิณครับ นะหมอวรงค์ก็ไม่ได้เกลียดผมว่าไม่มีใครเกลียดนะแต่ประชาชนเขาอยากจะรู้ว่าเมื่อศาลตัดสินแล้วการบังคับโทษ มันต้องบังคับโทษในคุกหรือเปล่าหรือว่าถ้าเรารวย เราเป็นเจ้าของพรรค หรือว่าลูกเราเป็นนายกหรือเราเป็นอดีตนายกหรือเราพวกเยอะเราไม่ต้องนอนอ่าโรงพยาบาลเราไม่ต้องนอนคุกหรือเปล่าคนก็สงสัยอยู่แค่นี้ไม่มีใครเกลียดใครฮะ คนก็อยากจะรู้ว่าว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาคไหมดูคดีตึกถล่มนี่ ตำรวจบางซื่อบอกไม่ได้ไม่ได้ จะนั่งรถไปเองไปศาลไม่ได้ ตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องหาคุณถูกควบคุมตัวแล้วคุณไม่มีอิสรภาพคุณต้องนั่งรถตำรวจไปคุณจะเดินได้ไม่ได้ไม่สนใจเห็นนะเขาก็บังคับใช้กฎหมายเขาก็มีเป็นหมื่นล้านแสนล้านเหมือนคุณทักษิณแต่เหตุใด จึงได้รับการปฏิบัติต่างกันคุณทักษิณหนีคดีไปเท่าไหร่สิบเจ็ดปีกลับมาลงเครื่องบินโบกไม้โบกมือ เชียร์โน่นทีนี่ไม่มีการใส่กุญแจมือไม่มีอะไรต่างๆนะครับนะนะครับเนี่ยคืออยากจะให้ทำเหมือนกันไม่มีใครเกลียดไม่มีใครเกลียดคุณทักษิณเชื่อผมเองก็ไม่ได้เกลียดนะ นะท่านเป็นอดีตนายกเคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน เรื่องดีๆก็มีเยอะ นะครับไอการสร้างคุณงามความดีกับการที่ท่านกระทำความผิดศาลตัดสินแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องเมื่อท่านกระทำความผิดท่านสำนึกแล้ว ขอพระราชทานอภัยโทษแล้วท่านก็ควรได้ได้รับโทษจำคุกเพราะว่ามันเป็นคดีทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตั้งเท่าไหร่สามสี่คดีเนี่ยมันก็ควรจะต้องได้รับโทษหรือเปล่า นะครับนะอืมเข้าใจนะ ก็ฝากฝากนะครับทุกคนก็ต้องการการบังคับใช้กฎหมายที่เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่เล็กมาจากไหน นะครับนะอันนี้ก็ฝากนะครับเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนติดตามตอนนี้ก็นายใหญ่ก็เงียบ เพราะมีความเสี่ยงสูงเรื่องติดคุกติดตารางและหนึ่งร้อยสิบสองก็เสี่ยง นะมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สองคดีหนักๆเนี่ย ถ้าโดนจำคุกก็ไปผมว่าเพื่อไทยก็เดี้ยง นะครับเพราะเพื่อไทยก็คือทักษิณ นะครับนะภูมิใจไทยก็คือเนวิน นะครับกล้าทำก็คือธรรมนัส นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับพรรคเหล่านี้มันมันชัดเจนอยู่แล้วใครเป็นเจ้าของพรรคอะไรไงอย่างกล้าทำเนี่ยก็คือผู้กองธรรมนัส นะครับไม่ว่าท่านจะมีตำแหน่งท่านจะเป็นนายกสมาคมกีฬาทางน้ำนะเหมือนกับคุณเนวินเป็นประธานสโมสรอะไรบุรีรัมย์อะไรเนี่ย นะครับใครๆก็รู้ว่าท่านคือเจ้าของพรรคตัวจริง นะเพราะตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองเนี่ย นะครับนะคนที่เป็นหัวหน้าพรรคอะไรต่างๆเนี่ยก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นนอมินีเป็นตัวแทนทั้งนั้น นะครับอย่างพรรคธรรมนัสเนี่ย นะครับก็คือธรรมนัสไม่ต้องมีตำแหน่งก็คือท่านก็คือ <laughs> เจ้าของตัวจริงตามความเข้าใจของประชาชนถึงแม้ท่านจะปฏิเสธ นะครับคนก็แบบอย่างเนี้ย นะ ครูใหญ่เนวินอย่างเงี้ยใครก็รู้ว่าเป็นเจ้าของพรรค พรรคอะไรครับพรรคสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทยไม่มีใครมองว่าคุณอนุทินเป็นเจ้าของพรรค ทักษิณก็เหมือนคนคนก็มองว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยคงไม่มีใครบอกอุ๊งอิ๊งเป็นเจ้าของพรรค ไม่มี นะครับนะยุคนี้เป็นยุคที่เขาเรียกว่า ยุคสงครามตัวแทนคนที่เป็นเจ้าของมันก็อยู่ข้างหลัง ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับนะอย่างคุณทักษิณก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรการบริหารงานผิดพลาดก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะอะไรไม่ได้เป็นนายกแต่มีอำนาจจริงๆนะครับบ้านเมืองเราก็เป็นอย่างเงี้ย นะอพอพ่อติดคุกอาติดคุกน้องเขยอย่างนั้นอย่างนี้ไปก็เป็นไงเอานอมินีมานะครับนะพ่อเป็นสสติดคุกถูกดำเนินคดีเอาลูกลงแทนลูกไปนั่นเสร็จเอาลูกสะใภ้ลูกเขยพ่อตาแม่ยายคือสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้ นะครับมันเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราเราต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องอยู่กับมันไป นะครับนะนะครับ การเมืองก็ยังมีบ้านใหญ่บ้านเล็ก นะครับบ้านเล็กก็คงยากที่จะเกิดบ้านใหญ่มันก็เป็นไงอยู่มานานสิบปียี่สิบปีก็ยังเป็นนายกเทศมนตรีเป็นนายกอบตมาสิบปียี่สิบปี เป็นมรดกตกทอด นะครับนะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าการเมืองก็เป็นมรดกตกทอดใครเข้ามามีอำนาจเป็นนายกเทศมนตรีเป็นนายกอบจก็เป็นแหล่งทำมาหากิน นะครับสมัยก่อนอย่างที่คุณเทพไทยบอกคนใต้ก็เลือกครูเป็นสส เลือกทนายเป็นเป็นสสเดี๋ยวนี้เป็นไง นะครับบรรดาผู้รับเหมา เจ้าของเว็บพนันนายทุนเงินกู้นอกระบบ พ่อค้าของเถื่อน คนทำของผิดกฎหมายต่างๆก็ออกหน้า ออกหน้ามาเล่นการเมืองแทนแบบที่คุณเทพไทยพูดอันนี้เรื่องจริง สมัยก่อนพวกนายทุนก็อยู่ข้างหลังตอนหลังแบบไม่ไหวแล้วปล่อยพวกมึงไปนะก็ไว้วางใจไม่ได้เดี๋ยวนี้พวกนายทุนก็มาแล้วดูทางใต้เนี่ยผู้รับเหมาอ่าก็มาเป็นสส เป็นสจไปหมดแล้ว นะนะผู้ค้าแรงงานเถื่อนนายทุนเงินกู้นอกระบบพ่อค้ายาเสพติดนะแล้วก็มีอะไรอ่ะ นะครับธุรกิจผิดกฎหมายสถานบริการเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้า อะไรต่างๆก็มาเล่นการเมือง นะครับเพราะเล่นการเมืองเนี่ยพอเราเป็นนายกเทศมนตรีนะเป็นนายกอบจเราก็มีงบประมาณ นะถ้าเรามีบริษัทรับเหมาเราก็เอาบริษัทของเรามารับงาน นะครับเราไม่ต้องไปหาลูกค้าเลยนะครับเราไม่ต้องหาลูกค้าเราก็ได้ได้งานได้อะไรสบาย นะนะเราได้งานด้วย บริษัทเรารวยด้วยเราชักอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสบายพออยู่นานๆเข้า นอกจากเราจะเป็นนายกเทศมนตรีนายกนายกอบจแล้วเวลารับราชการลูกจ้างก็ลูกหลานเราลูกน้องเราเข้ามาเป็นมันกลายเป็นว่า นายอบจหรือเทศบาลเนี่ย ก็กลายเป็นพวกเราหมด นะครับนะมีทั้งข้าราชการลูกจ้างนายกทั้งการเมืองทั้งข้าราชการปกติพวกเราหมดอ่ะ มันเป็นแหล่งทำมาหากินหมดการทุจริตคอร์รัปชันก็ประมาณร้อยละสามสิบ ก็เป็นประเพณีที่เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเลือกใครมาเป็น สส จะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ต้องดูให้ดี เพราะว่าเข้ามาก็เป็นแหล่งทำมาหากินเข้ามารวยหมดนะ นะปกติเรารับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทรับเหมาก็ต้องไปหาลูกค้า แล้วก็อาจจะโดนเบี้ยวโดนโกงแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนายกอบจ เราเป็นนายกเทศมนตรี นะครับ นะเรามีบริษัทรับเหมาก็มารับงานจากเทศบาลรับงานจากอบจ เงินก็ได้แน่นอนเพราะอะไร คนที่รับเหมาก็ บริษัทของเราคนจ่ายเงินก็เราเองเพราะฉะนั้นเงินก็ได้ตรงรวยก็รวยลูกค้าก็ไม่ต้องหาอำนาจก็มี การขออนุญาตต่างๆการเก็บภาษีภาษีก็อยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงร่ำรวยอันนี้คือชีวิตจริงอันนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะผมก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนายกอบจเนี่ยเข้ามาแล้วก็เป็นเศรษฐีทุกคนนะตอนเข้ามาก็อาจจะต้องลงทุนหน่อย นะจำนองบ้านจำนองสร้อยอะไรก่อน นะลงทุนไปก่อนพอเข้ามาแล้วก็รวยทุกคนน่ะมีใครบ้างที่เป็นนายกเทศมนตรีนายกอบจแล้วไม่รวยรวยทั้งนั้น รวยกว่าสสอีกเพราะสสมันไม่มีงบประมาณ สมัยก่อนเนี่ยคนก็อยากเป็นสสนะครับเป็นนักการเมืองระดับชาติเดี๋ยวนี้คนอยากเป็นนายกอบจนายกเทศมนตรีมันมีงบประมาณ กระจอกกระจอกก็หลักร้อยล้านสองร้อยสามร้อยล้าน ชักสามสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านก็สามสิบล้านต่อปีแล้ว ถ้าพันล้านก็สามร้อยล้านต่อปีสามสี่สิบสองเป็นสมัยหนึ่งก็รับไปแล้วพันสองร้อยล้านอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนก็อยากจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเพราะมีงบประมาณ เหมือนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงย่อมย่อม นะบางจังหวัดนี่แม่งเป็นพันล้านสองพันล้านดีกว่ารัฐมนตรี จะโกงจะกินก็ง่าย หาพวกมาอยากจะให้เงินมันใช้หน่อยจ้างมัน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ งบไม่เกินห้าแสนบาท อ่ะคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะอ่าอ่านะครับรู้จักกับรัฐมนตรีอ่ะอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ดังนะมึงเอาไปห้าแสน ประชาสัมพันธ์กระทรวงหน่อยกรมหน่อยสบายเซ็นทีละห้าแสนห้าแสน อ่ะปีหนึ่งเอาสักสองสามล้านสบายนะครับมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะอวยยศอวยอะไรต่างๆ ไม่เกินห้าแสนก็ไม่ต้องเขาเรียกอะไรจ้างเจาะจง นะครับสบายประชาสัมพันธ์สบายนะครับงบประชาสัมพันธ์งบจัดอีเวนต์สบายครับ รวย นะไอ้พวกนี้รวยแต่ประชาชนไปไงซวย นะครับเงินภาษีแทนที่แม่งจะใช้อะไรที่มันถูกต้องก็ไปจัดซื้อจัดจ้างอะไรที่มันแปลกๆซื้อตึกทีละ เจ็ดพัน ล้าน หกพัน ล้านบ้าง นะตึกอ่าอ่าพันสองร้อย สองพันล้าน สามพันล้านบ้าง นะครับนะสบายนะพรรคพวกมาเป็นผู้รับเหมาสบาย นะพอตึกถล่มก็ว่ากูไม่เกี่ยวกูไม่รู้ นะกูเป็นเจ้าของโครงการตึกถล่มไม่เกี่ยว กูคือผู้เสียหาย เออกูต้องรับผิดเหรอตึกถล่ม นะจ้างก็จ้างออกแบบ นะให้หน่วยงานรัฐออกแบบก็ไปเร่งรัดเขาภายในหกเดือนต้องไปไง ต้องออกแบบให้เสร็จกดดันเขาเขาก็เลยไม่ได้ก็เลยต้องไปจ้างเอกชนค่าออกแบบเท่าไหร่นะ นะหลักร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าไปดูสิหลักร้อยล้านหรือเปล่าค่าออกแบบ พอออกแบบมาตึกถล่มบอกกูไม่เกี่ยวก็กูจ้างมึงแล้วถ้ากูออกแบบเป็นก็กูคงไม่ต้องจ้าง กูต้องรับผิดชอบด้วยไหมอืมนะครับ นะครับคำถามครับ กูต้องรับผิดชอบไหมก็กูจ้างมึงออกแบบแล้วก็มึงก็มึงก็รับเงินไปแล้วเนี่ยหลักสิบล้านร้อยล้านก็แล้วแต่ นะค่าออกแบบนี่เท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง นะผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นะครับออกแบบเสร็จแล้วอ่ะสองพันล้านสมมติหรือพันหรือพันสองเป็นสองพันล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์สองพันก็สองร้อยก็ร้อยล้านสมมติค่าออกแบบ เอามึงก็รับเงินค่าออกแบบไปแล้วนี่ นะแล้วกูต้องรับผิดชอบไหมอ่ากูเป็นเจ้าของโครงการนะสมมตินะ นะครับนะสมมตินะโครงการอย่างสตงเนี่ยเขาผู้ว่าบอกไม่เกี่ยวอะไรกูนะนะกูก็จ้างออกแบบไปแล้วมึงก็รับไปแล้วร้อยล้านสมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมตินะ ผมไม่ได้ว่าใคร เดี๋ยวเขาจะมาฟ้องหมิ่นประมาทเอาก็กูจ้างไปแล้วอะนะออกแบบมากูต้องเชื่อมึง นะถ้ากูไม่เชื่อมึงแล้วกูจะเชื่อใครก็เพราะมึงเป็นวิศวกรมึงออกแบบมาอ่ะสมมติรับไปร้อยล้านอันนี้เป็นเรื่องสมมติ ผู้ว่าสตงบอกกูไม่เกี่ยวกูก็เซ็นอนุมัติตามนั้นแล้วกูต้องกูผิดไหมตึกถล่มกูผิดไหมกูต้องไปขอโทษประชาชนไหมกูต้องไปขอโทษคนตายเหรอทำไมล่ะกูเป็นผู้เสียหายนะแทนที่กูจะได้ตึก กูเสียใจนะเนี่ย นะจับมือกันให้แน่น หายใจลึกๆเอ่อพวกเราไม่มีตึกอยู่แล้วอ้าวเห็นนะ กูเป็นผู้เสียหายนะเนี่ยอย่างอย่างมุดผู้ว่าเขาพูดอย่างนี้เราจะหมายยังไงเขาต้องรับผิดชอบอะไรไหม เออทำไมกูต้องรับผิดชอบเพราะกูไปจ้างเขานะแล้วกูก็ไม่ใช่มีความรู้ด้านการออกแบบนะกูก็หลุดอีกไหม พี่น้องว่าไงล่ะนี่คือคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ก็หลายๆคนก็ถามว่าเอ้ยผู้ว่าสตง นะคนเก่า ไม่ต้องถูกดำเนินคดีเหรอเอาคนใหม่ก็บอกว่าเอ้ยกูเพิ่งย้ายมากูเพิ่งมาได้ปีสองปีจะให้กูไปรับผิดชอบอะไรเห็นนะ เป็นไง นะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จริงของท่านนะท่านเพิ่งย้ายมาท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร และตึกถล่มอะไรต่างๆการแก้ไขแบบก็ไม่เกี่ยวเนี่ย ก็จ้างมาแล้วเนี่ยจ้างจ้างคนนี้มาเขียนแบบจ้างคนนี้มาคุมงานจ้างคนนี้มารับเหมา แล้วกูผิดอะไรนะอ่าเห็นนะเขาก็ถามว่ากูผิดอะไรกูเป็นผู้เสียหายนะประกงประกันมีนี่เก้าร้อยล้านพันล้านก็ต้องเอามาจ่ายสิครับตึกถล่มก็ชดใช้หนี้ไป แล้วคนที่ตายอ่ะตายก็ไปเผาสิครับ แล้วคนเจ็บอ่ะเจ็บก็ไปรักษาเนี่ยเกี่ยวอะไรกูอ่ะ เออนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ เรื่องตึกถล่มเนี่ย นะครับ เนี่ย นะคุณเปรมชัยตอนนี้ก็เข้าคุกไปแล้ว นะหลายๆคนก็บอกว่าดูชั้นสิบสี่ดิ เขาอาจจะขอมานอนชั้นสิบสี่หรือเปล่านะครับ เหมือนกับคุณทักษิณหรือเปล่านะครับนะเข้าใจนะ